ทำไมทั้งทั้งที่ตลาดกำลังเป็นขาลง แต่ผมก็ยังทำกำไรได้มาฟังกัน สวัสดีครับ ผมคนรักครับ จากเพจนักลงทุนคริปโตและ YouTube Channel goodluckcryptoinvestor แล้วก็ TikTok goodluckcryptoinvestor ครับ วันนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้แน่นอนผมจะมาพูดถึง Pionex ถ้าย้อนกลับมาตั้งแต่ผมทำคลิปแรกของ Pionex ถ้าย้อนกลับไปดูวิดีโอนี้นะครับ ให้คุณดูย้อนกลับไปเวลามันผ่านมาแล้วทั้งหมด หนึ่ง ปีนะครับ หนึ่ง ปี มีเวลาผ่านมาแล้วทั้งหมด หนึ่ง ปี ตอนนั้นเป็นยังไงกันบ้าง แล้วพอมาถึงตรงนี้แล้วมันกลายเป็นยังไงล่ะ มันพอร์ตของผมโตขนาดไหน โตเพิ่มขึ้นขนาดไหน ตอนนั้นเราเริ่มเปิดบอทตัวนี้นะครับ เริ่มเปิดบอททั้งหมดตัวนี้ ตั้งแต่ตอนที่ Bitcoin ยัง หกหมื่น เหรียญ แปลว่าอะไร แปลว่าตลอด หนึ่ง ปีผ่านมาเนี่ย มันเป็นขาลงมาตลอดเวลา พอมันเป็นขาลงตลอดเวลา แล้วผมยังทำผลตอบแทนได้ไหม อยากให้ดูตัวเลขตัวนี้ครับ นี่ครับ พอร์ตของผม ปีปีนี้ครับ หนึ่งปีผ่านมา พอร์ตของผมโตประมาณ สอง เท่ากว่าๆไม่ใช่ สอง เท่า สองร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์ เรียกง่ายๆว่าโตพอร์ตโตขึ้นทวี สาม เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ เลยนะครับ ในขณะที่ตลาดกำลังเป็นขาลง แต่พอร์ตของผมค่อยๆโตขึ้น โตขึ้น โตขึ้น สาม เท่า ใครอยากได้แบบนี้บ้างครับ อยากได้ไปดูคลิปเก่าเอา <laughs> หยอกนะครับ ต้องบอกแบบนี้นะ สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้ว แล้วสนใจ แล้วอยากจะสมัคร Pionex นะครับ เข้าไปดู คิว อาร์ Code นี้ได้ สแกน คิว อาร์ Code นี้ไป หรือลิงก์ข้างล่างนะครับ ว่าสมัคร Pionex นะครับ Crypto Trading Bot นะครับ ก็สามารถสมัครแล้ว แล้วทดลองใช้งานได้แบบนั้นนะครับ ต้องบอกแบบนี้นะว่าในสภาวะของตลาดที่มันไม่ว่าจะเป็นขาขึ้นขาลงหรือว่าขาไก่หัวไก่หน้าผากอะไรก็ตาม มันมีเครื่องมือที่รองรับในทุกสภาวะตลาดได้เสมอ เพียงแต่ว่าคุณรู้หรือเปล่าว่าคุณจะเลือกใช้เครื่องมืออะไรนะครับ ตลอดผ่านมานี่ผมยังเลือกและยังใช้ Pionex อยู่เรื่อยๆ เพราะอะไร เพราะว่าผมก็อยาก leverage งานของผมบ้าง ผมอยากให้การเทรดของผมแบบ เอ่อ ใช้เวลาให้มากขึ้นบ้าง เพราะเราบอกแล้วว่าการลงทุนคือการซื้อเวลาให้คนที่คุณรักถูกต้องไหม ดังนั้นเครื่องมือมันต้องเป็นแบบที่ค่อนข้าง passive มากๆเลย อ่ะ เรามาดูกันที่ผมเลือก Pionex อยู่ ผมยังมี สาม เหตุผล เวลาเรานั่งเทรดในณวันแรกเราคิดว่าเราจะออกจากงานประจำมา เราออกจากเป็นพนักงานประจำมา เราออกมาเพื่อเราจะมีเวลามากขึ้น แต่พอเริ่มเทรดไปแรกๆกลายเป็นว่าเราต้องมานั่งเฝ้าหน้าจอ นั่นคือเหตุผลที่หนึ่งคือหลังจากที่เราพยายามจะหาเวลาให้ตัวเองเพิ่มมากขึ้นแล้ว เราออกเอาเอาตัวเองออกมาปุ๊บ มีเครื่องทุ่นแรงอะไร เหตุผลคือ Pionex มาเป็นเครื่องทุ่นแรงสำหรับผม ที่ทำให้ผมไม่ต้องอยู่กับหน้าจอ ที่ทำให้ผมวางแผนทีเดียวแล้วมันสามารถจบได้เลย เหตุผลที่สองครับ เพราะว่ามันมีโครงสร้างมันมีเครื่องมือมีบอทให้ที่ใช้ได้หลากหลาย ไม่ว่าตลาดจะขึ้น ตลาดจะ sideway หรือตลาดจะเป็นขาลง เหลือแต่คุณจัดสรรกองทัพของคุณยังไง พอพูดถึงตรงนี้ผมอยากพามาดูตัวบอทนิดหนึ่งว่ามันมีแบบไหนบ้าง บอทมันมีหลากหลายมากเลยที่ที่เป็นกลยุทธ์มากมายมากมายนี่ผมไหลลงมาให้ดู มีกลยุทธ์อยู่เยอะแยะมากมาย มีกลยุทธ์ที่เป็นเฉพาะกลยุทธ์อย่างเดียวนะครับ คือเลือกอทำเทรดทำกำไรในรูปแบบต่างๆ ที่เหมาะสม ผมต้องบอกว่าผมถนัดตัวที่ผมถนัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลยุทธ์คือพวก sideway แบบนี้นะครับ หรือเป็นเชิง strategy แบบนี้ buy the dip อะไรพวกนี้ แล้วก็ bearish ต่างๆ แบบนี้นะ trailing buy อะไรพวกนี้เป็นกลยุทธ์ที่ผมถนัด ก็เลยกลายเป็นว่าพอตลาดขาลงเป็นยังไงล่ะ นี่ไงทำกำไรทำกำไรทำกำไรในตลาดขาลงทำให้พอร์ตโตขึ้น สาม เท่า ดังนั้นกลยุทธ์ข้อ สอง มันคือกลยุทธ์มันมีหลากหลาย คุณสามารถเลือกใช้ได้ว่ากลยุทธ์ที่คุณจะใช้เนี่ยเหมาะกับตลาดตอนนี้หรือเปล่า สมมุติว่ากลางปี สองสิบสาม กลายเป็นตลาดขาขึ้น คุณก็เปิดเป็นโหมดขาขึ้นดิ ไปหาพวกกลยุทธ์ขาขึ้น เติมเข้าไป ไม่ว่าจะเป็น Grid Trading Rebalancing Future Spot Arbitrage พวกนี้ Infinity Grid ก็ทำกำไรขาขึ้นไป คนที่มาเรียนรู้เรื่องบอทกับผมในในคลาสบอทเออถ้าใครสนใจเรียนคลาสบอทก็ไปลงสมัครคลาสบอทได้นะครับ เพราะตลาด sideway เนี่ยช่วงเดือนที่ผ่านมาตลาด บี ที ซี sideway มายาวมานานมากๆทำไง ก็เปิดพวกเครื่องมือ sideway สิ ไม่ว่าจะเป็น Grid Trading ไม่ว่าจะเป็น ดี ซี เอ Martingale แบบนี้นะ Leverage Grid ต่างๆ สามารถก็สามารถทำกำไรได้ ผมพาไปดูข้างล่างตรงนี้ครับ พาไปดูข้างล่างตรงนี้ครับ ที่ผมเปิดอยู่นี่คือ sideway แล้วก็กำลังจะเปลี่ยนเป็น up ผมเปิดผมผมเปิดอะไรบ้างเนี่ย Grid Trading Grid Trading ดี ซี เอ Martingale เนี่ยเห็นไหมอันนี้ตลาด sideway เห็นไหมเนี่ย Martingale ผมได้ไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยสี่ร้อยกว่าเหรียญลงทุนไปพันเหรียญได้สี่ร้อยกว่าเหรียญลองคิดดู มันอาจจะเป็นเครื่องมืออาจจะเป็นทางรอดของคุณเลยก็ได้นะครับ ข้อที่ สาม ที่ผมเลือกใช้ Pionex อยู่จนจนทั้งปีแล้วผมก็ยังใช้อยู่ ยังต้องเรียกว่ารักมันมากเลย ชอบมันมาก เพราะอะไร ตอนที่ผมทำคอนเทนต์เนี้ยตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ย ย้อนกลับไปภาพนี้ใหม่ ตั้งแต่คลิป Pionex ตลาดบอทมือใหม่ใช้ง่ายทำกำไร PassiveIncome ตั้งแต่เนี้ยเมื่อปีที่แล้วอ่ะมันยังมีบอทอยู่ประมาณ สิบห้า สิบหก สิบสี่ สิบห้า ตัว สิบสี่ ตัวมั้ง น่าจะ สิบสี่ ตัวเดี๋ยวขอดูแป๊บ คุณดูกลยุทธ์เมื่อสักครู่นี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบแปด ตัว มันมีการพัฒนา มีการเอาบอทเข้า มีการเอาบอทออกอยู่ตลอดเวลา เพื่อที่ว่าเครื่องมือที่คุณใช้จะได้ใช้ได้ดีมากขึ้น ข่าวล่าสุดผมได้ยินว่าเขากำลังจะเปิดบอทประเภทฟิวเจอร์แล้ว แปลว่าอะไร แปลว่าเขามีการพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา นั่นคือสามเหตุผลที่ผมยังใช้ตลอดหนึ่งปีผ่านมาคือ หนึ่ง มันเป็น PassiveIncome มันสามารถทดแทนแรงเราได้ ข้อ สอง มันมีเครื่องมือที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นตลาดขาขึ้น ตลาด sideway ตลาดขาลง หรือกลยุทธ์แบบกินกำไรกินดอกเบี้ยก็ทำได้ และข้อ สาม ครับ เขามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องไม่ได้มีไม่ได้หยุดการพัฒนา มีเครื่องมือใหม่ๆมาตลอด ได้ข่าวล่าสุดคือตัว bot future ต่างหากคำถามคือแล้วเหมาะกับตัวคุณหรือเปล่า ผมต้องบอกแบบนี้นะ มีคนถามเข้ามาใน inbox ของผมเหมือนกันว่า แล้วมันปลอดภัยมันเหมาะกับเราหรือเปล่า ผมควรจะใช้มันหรือเปล่า ผมต้องบอกแบบนี้ เฮ้ย มันมีก่อนหน้านี้ที่มันมีข่าวเรื่องเกี่ยวกับว่าอ่า exchange เจ้านู้นเจ้านี้แบบไม่มีเงินอยู่จริง เงินที่มีก็มิ้นขึ้นมา ผมไม่ได้พูดถึง เอฟ ที เอ็กซ์ นะ <laughs> ผมไม่ได้พูดถึง แต่ทีนี้เราจะมั่นใจได้ยังไงว่าเงินที่อยู่ข้างในอ่ะมันมันยังมีอยู่ มันไม่ได้ออกไปที่ไหน มันมีสิ่งที่เรียกว่า Merkle Tree มันมีสิ่งที่เรียกว่า Merkle Tree หรือว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Reserve Program คืออะไร คือต้องบอกว่า Pionex เนี่ยเขาเอาเงินทั้งหมดเนี่ย based on อยู่บน blockchain เพื่อให้ยืนยันได้ว่า อ๋อ เงินจริงๆ เนี่ยไม่ได้ถูกเคลื่อนย้ายไปไหน เงินของลูกค้ายังอยู่ในกระเป๋าของลูกค้าเองจริง ๆ อยู่นะครับ โดยที่เราเอาสามารถเอา Merkle Tree หรือเอา Hash ไอ ดี พวกนี้เอาไป search หา พอเอาไป search หาปุ๊บ มันก็จะบอกได้ มันจะเป็น snapshot เป็นช่วงๆว่าทุกๆ เจ็ด วัน ทุกๆ สิบสี่ วัน ผมจำไม่ได้ว่าทุกกี่วัน ไม่เป็นไร แต่มันจะ snapshot ไว้ มันจะแคปภาพไว้นะว่าเงินของคุณเนี่ยในกระเป๋าเนี้ยมันอยู่บนบล็อกเชนจริง ๆ หรือเปล่า ถ้ามันอยู่มันก็จะแสดงผลออกมา สมมุติผมแสดงให้คุณดู verify ผมก็ copy hash ไอ ดี ตัวนี้ไป แล้วก็เอาไปใส่ใน verify ก็กด verify now ปุ๊บ เขาบอกเลยว่าณวันที่ สิบสี่ กุมภาในกระเป๋าผมมี เก้าพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด เหรียญ มี เก้าพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด เหรียญ ไปดูเทียบปัจจุบันซิ เงินปัจจุบันผมมีเท่าไหร่ เนี่ย หนึ่งหมื่น กว่าเหรียญ เพราะผมมีออเดอร์ที่ผมยังไม่ปิดอยู่แบบนั้น ก็แปลว่าใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากๆ เนี่ยแหละสิ่งที่เรียกว่า Merkle Tree หรือว่าเอาไว้ตรวจสอบว่าเงินของคุณยังอยู่บนบล็อกเชนหรือว่าอยู่ในกระเป๋าของคุณจริง ๆ หรือเปล่า ดังนั้น Pionex จึงเป็นเครื่องมือเครื่องมือหนึ่งที่ช่วยร่นระยะเวลาของคุณได้อย่างปลอดภัย ไม่ว่าตลาดมันจะขึ้นจะลง แล้วแต่ว่าคุณจะออกแบบกลยุทธ์ในการลงทุนของคุณแบบไหน เนี่ยแหละมันถึงเป็นเครื่องมือที่ช่วยซื้อเวลาให้กับตัวคุณมากขึ้น และช่วยซื้อให้คุณมีเวลาอยู่กับคนที่รักมากขึ้นจริงๆ Pionex เป็น Exchange ที่มีความหลากหลายในการลงทุนที่ช่วยให้คุณประหยัดเวลาได้ แล้วก็มีเครื่องมือในการ leverage หลากหลาย มีเครื่องมือในการล่นระยะเวลาการลงทุนของคุณได้อย่างหลากหลาย ปีหนึ่งนี้ผมทดลองมาแล้วว่ามันใช้ได้สำหรับใครที่ต้องการลงเรียนคลาส Trading Bot นะครับ หรือว่าการใช้บอท bot ฟรีเพื่อทำกำไรได้ตลอดระยะทั้งตลาดขาขึ้นตลาดขาลง คือร่นระยะเวลาให้กับตัวคุณ คุณสามารถทัก line add เข้ามา investnow แล้วก็พิมพ์ bot bot นะครับ คุณก็จะได้รายละเอียดของคลาสเรียนคลาสนี้นะครับ เอาไปทำกำไรกัน สุดท้ายนี้ครับ ผมสมฤกษ์ชัยศิริมหามรกตฝากกดไลค์ กดแชร์ถ้าคุณชอบคอนเทนต์นี้ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เราจะมีคอนเทนต์ดีๆ มาบอกคุณ ให้คุณสามารถทำกำไรในตลาด Cryptocurrency หรือทำกำไรในตลาดการลงทุนทำให้คุณมั่งคั่งมากขึ้น เพราะความมั่งคั่งของคุณคือการซื้อเวลาให้กับคนที่คุณรักครับสำหรับวันนี้ผมคนรักขอจากไปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ